สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Vespa นะครับ 300 GTS นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษหน่อยนะครับ จะเป็นรุ่น นะครับนี่ Sei Giorni นะครับ รุ่นนี้เนี่ยที่พิเศษเนี่ยก็คือเราต้องมาดูด้านหน้านิดนึงครับ ก็คือตัวไฟหน้าเนี่ย เขาจะย้ายนะครับลงมาอยู่ตรงบังโคลนนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้ความรู้สึก classic นะครับผม เครื่องยนต์ของคันนี้เนี่ยประมาณ 300 ซีซีนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหญ่สุดนะครับของ Vespa นะครับ ขนาดบั้นท้ายเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถ้าอยากจะลองซื้อนะครับ หรืออยากจะลองซื้อมาใช้งาน หรือแม้แต่ซื้อมาสะสมเนี่ย เราควรจะดูอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือดูประวัตินะครับ การ service นะครับว่า service เนี่ย โอเคไหม ซึ่งตัวประวัติ service เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในเล่มนะครับของ Vespa อันนี้คือเราก็สามารถจะ เช็คประวัติได้เลยนะครับผม มีถึงการรับประกัน เพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับ อันที่2เนี่ยก็คือดูเรื่องของหม้อน้ำนะครับ คันนี้หม้อน้ำจะอยู่ด้านหน้านะครับ หม้อน้ำเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลมก็จะเข้าทางนี้แล้วออกทางนี้ ดูว่าไม่มีรอยรั่วนะครับ ทั้งก่อนขับและหลังขับนะครับ ว่าไม่มีน้ำรั่วทุกอย่างแห้งสนิทดีนะครับ อันที่3ที่ต้องดูก็คือ เรื่องของ ตรงบริเวณถังน้ำมันนะครับ โดยเฉพาะกับรุ่นนี้เนี่ยจะ มากับสีเทาด้านนะครับ สีเทาด้านเนี่ยถ้าเกิดเติมน้ำมันเนี่ยเราไม่ระวังเนี่ยนะครับ ถ้าน้ำมันหกไปโดนเนี่ยหรือว่ารักษาแบบหรือว่าล้างแบบไม่ถูกวิธีเนี่ยสีเทาด้านตรงนี้ มันจะเขาเรียกว่าชำรุดได้ง่าย มันจะด่าง มันจะไม่สวยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ที่เหลือความจริงก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลองนั่งดูนะครับ ดูระบบไฟต่างๆ ว่าไม่มีไฟเตือนอะไรนะครับ ลองสตาร์ทดู นะครับ ว่าเครื่องยนต์ทำงานได้ เรียบไหมนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจต้องสังเกตหน่อยก็คือตัวของตัวถังเก็บน้ำมันเบรกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ที่น้ำมันเบรกเนี่ยจะซึมออกมา และทำให้สีเนี่ยมันถลอกมันเลอะเทอะ ตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับ หรือความจริงคือไม่มีผลต่อการใช้งานใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สวยแต่เราก็เอาสีมาแต้มได้ แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันกัดสีนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้ลองดูประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยต้องไปลองขับ เพราะว่าเป็นรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่ นะครับ และหนักแล้วก็เครื่องค่อนข้างแรง ต้องดูว่าขับเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยเรารู้สึกดีไหมเพราะเวสป้าเนี่ยเราจะชินกับการที่เป็นรถเล็กๆ แต่ว่าพอเป็น 300นี่เครื่อง 300 ซีซีเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ
今年定年うちのパパ、ハゲたおつむにもしゃもしゃ毛が生えた。
นะครับ ก็ถ้าเกิดมีเสียงลมเข้ามาเยอะเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
途端
การขี่นะครับ
モテ
เจ้าตัว Vespa นะครับรุ่น 300 cc เนี่ยหรือว่า Sei Giorni เนี่ยครับ มันก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวสะโพกนี่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าตอนขี่อยู่เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นคงนะครับ ขี่แล้วแบบไม่รู้สึกเหมือนขี่ scooter คันเล็กๆนะครับ เข้าโค้งเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างทำให้มีความมั่นใจนะครับ ผมว่าขับขี่ดีเลยครับ อาจจะมีปัญหาเวลาเราเหมือนกับซอกแซกนะครับ บน ถนนใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่นะครับ
Ba-ya-ba.
เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็ออกถนนใหญ่กัน นะครับ เดี๋ยวเราลองซอกแซกรถกันดูหน่อย
厄年うちの
เนี่ย
ママ
เห็นไหมครับ ด้วยความที่
うちでっぱがちょこちょこ
ตัวเขามีขนาดใหญ่นะครับ ก็อาจจะซอกแซกได้ลำบากนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ลำบากมากครับ อาจจะแค่ไม่คล่องตัวเท่ากับรถ scooter คันเล็กๆ
モテちゃってセールス
เดี๋ยวเราลองมา
ゾロゾロ
บิดดูกันครับ ความแรงนี่ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ
かもね。かもよ。かもね。
เป็นไงบ้างครับ
そうかもよ。
กับเจ้า Vespa นะครับ Sei Giorni อันนี้นะครับ หรือว่า Vespa GTS นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ด้วยขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็ทำให้การขับขี่เนี่ยค่อนข้างสมดุลนะครับ รู้สึกมั่นคง ก็มีแค่สิ่งเดียวครับที่ผมคิดว่าจากโรงงานมาควรต้องใส่ใจนิดนึงก็คือเรื่องของยางนะครับ ยางจากโรงงานเนี่ยอาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีงบประมาณหรือมี budget เหลือเนี่ยลองเปลี่ยนยางเป็นยี่ห้อที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งใน เวสป้านะครับที่สามารถออกทริปได้เลยครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรีวิวเวสป้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ